สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ผมมาแอบดูนกอีแพดครับกำลังเล่น น้ำเลย ผมอยู่ในรถครับ มองไม่เห็นเขามองไม่เห็นผม ผมแอบดูเขาเล่นน้ำดีกว่า ปกติจะเข้าใกล้เขาไม่ได้ครับ โอ้โหเล่นเพลินเลย นี่ ดูใกล้ๆเลยครับ โอ้ดูเพลินๆครับนานๆจะได้เห็นกันสักทีหนึ่ง ดูกันใกล้ๆเลยครับ นี่ ก็ร้องด้วย อ้าวไปแล้วครับไปทางนู้นแล้ว โอ้โห ไปนู่นแล้วครับ